สวัสดีครับ วันนี้เดินทางไปอำเภอบางบาลอยุธยาอีกครับ ไปแก้งานครับ ติดตั้งระบบแอร์ให้ลูกค้าแล้วมีปัญหานิดหน่อยครับ ความเย็นใช้ได้แต่คอมแอร์เสียงดังครับ เดี๋ยวจะเอาคอมไปเปลี่ยนให้ลูกค้านะครับ งานมีปัญหานิดหน่อยนะครับ วันนั้นไปแค่สองคนเลยไม่มีคนช่วยนะครับ วันนี้จัดชุดใหญ่เลยครับ เอาทีมงานไปช่วยครับ แต่ก่อนจะถึงลูกค้านี่หมดไปเกือบจะพันแล้วครับ ไหนจะค่าแก๊ส ไหนจะค่าขนมทีมงาน นี่ครับมาแล้วครับ ก่อนจะถึงนะครับ บ้านลูกค้า น้องแสงดาวจัดหนักจัดเต็มให้เด็กๆแล้วครับ นี่ น้องดอม น้องเบิ้ม นี่ น้องแป้ง จัดหนักจัดเต็มเลย นัดลูกค้าไว้ 9 โมงนะครับ ตอนนี้จะ 10 โมงยังไม่ถึงบ้านลูกค้าเลย เดินทางต่อกันเลยครับ ไปแก้งานอีกนิดหน่อยนะครับ เปลี่ยนคอมแอร์ให้ลูกค้าครับ ความเย็นใช้ได้แต่ว่าคอมมีเสียงดังนิดหน่อยนะครับ เลยไม่สบายใจครับ ไปเปลี่ยนให้ลูกค้าดีกว่าครับ สวัสดีครับ ไปแก้งานครับสู้ๆครับ วันนี้มีทีมงานไปก็คิดว่าจะสำเร็จแน่นอนนะครับ ดูครับทีมงานจัดขนมนะครับเสบียงอาหารไปเต็มที่เลย โอเคนะครับ แล้วเดี๋ยวจะไปอัปเดตที่อำเภอบางบาลอยุธยาอีกทีนะครับ สวัสดีครับ